วัดคาเฟ่กาแฟโบราณ เป็นแฟรนไชส์กาแฟที่มีเมนูหลากหลายให้เลือก ลงทุนน้อยคืนทุนไว กำไรงาม มีสาขามากถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ กว่าสาขาทั่วประเทศกันเลย ธุรกิจที่เริ่มมาจากแรงบันดาลใจจากคุณวิวัฒน์ใบบัว เจ้าของธุรกิจที่ได้เห็นบรรพบุรุษได้ทำกาแฟโบราณและค้าขายกันมา ด้วยความคุ้นเคยในทุกๆวัน จึงมีแนวคิดที่จะทำแฟรนไชส์นี้ขึ้นมา ด้วยการเริ่มต้นเปิดร้านในครั้งแรกที่ตลาดอู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีแนวคิดที่อยากจะออกแบบแพ็กเกจจิ้งให้เกิดความแตกต่างไม่ซ้ำใครและทันยุคทันสมัย และในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ พร้อมเปิดขายแฟรนไชส์ในทันที เมื่อเปิดร้านได้ไม่ถึงปีเลยนะคะ ก็มีคนสนใจที่จะติดต่อซื้อแฟรนไชส์จนในถึงยุคปัจจุบันที่มีสาขามากกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ กว่าสาขาทั่วประเทศค่ะ ทำไมวัดคาเฟ่ถึงมีคนสนใจมากขนาดนี้ ต้องบอกก่อนค่ะว่า วัดคาเฟ่กาแฟโบราณ มีอัตราการเติบโตที่รวดเร็ว สาขาได้ขยายรวดเร็วในประเทศไทย ไม่ว่าจะอยู่ภูมิภาคไหนก็มี ซึ่งวัดคาเฟ่มีจุดเด่นทำให้คนสนใจคือ หนึ่ง รูปแบบร้านที่ชัดเจน เฉดสีที่โดดเด่น และจดจำง่าย การตกแต่งร้านต่างๆ จะมีป้ายต่างๆที่ตกแต่งให้กับลูกค้าอย่างโดดเด่นและสวยงาม ที่สำคัญยังมีป้ายไม้แกะสลักลายวัดคาเฟ่ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ประจำของเรานะคะ ข้อที่สอง เครื่องดื่มของเราราคาย่อมเยา เหมาะกับกลุ่มลูกค้าที่เรียบง่าย เข้าถึงได้ทุกเพศทุกวัย ราคาเริ่มต้นแค่ ยี่สิบห้า บาท และมีเมนูให้เลือกมากกว่า หกสิบ เมนู แบบเมนูแต่ละเมนูของเราได้คิดและวิเคราะห์รสชาติก่อนทุกครั้ง ใส่ใจในรายละเอียดในการชง และคัดสรรเลือกวัตถุดิบที่ได้รับมาตรฐาน จึงทำให้รสชาติเมนูของเรานั้นมีความเป็นเอกลักษณ์ คนมาชิมติดอกติดใจกัน จึงทำให้สาขาของเรานั้นมีมากขึ้น ข้อที่สาม ความประทับใจของลูกค้าสาขาแฟรนไชส์ของเรานั้นบางสาขาอยู่กับเรามาถึง สิบ ปี ด้วยความดูแลและการบริการที่เป็นกันเอง และที่สำคัญมีบริการที่ดี ทีมงานผู้ดูแลผ่านการอบรมและการสอนหลักสูตรมาแล้ว มีระบบบริการหลังการขาย พร้อมอัปเดตข้อมูลและข่าวสารให้คำปรึกษาตลอด จึงทำให้มีสาขามากขนาดนี้ค่ะ เมนูเครื่องดื่มมีความหลากหลายครบทุกความต้องการของลูกค้า เครื่องดื่มในร้านวัดคาเฟ่มีเมนูมากมายมากกว่า หกสิบ รายการ ไม่ว่าจะเป็นเมนู signature ที่เป็นกาแฟโบราณ ชาไทย ชาเขียวโกโก้ และเมนูโซดา ไม่ว่าจะเป็นเมนูอื่นๆที่ทันสมัย ในยุคปัจจุบันมีเมนูโกโก้ลาวา นมหมีปั่น เมนู brown sugar หรือแม้แต่เมนูชานมไข่มุกไต้หวันของเราก็มีเสิร์ฟให้กับลูกค้า เรียกได้ว่ามีครบจบพร้อมความทันสมัยเลยค่ะ ข้อที่ห้า เมนูกาแฟสดต่างๆ ที่จะเข้ามากระตุ้นยอดขาย เพิ่มรายได้ให้กับกลุ่มลูกค้า โดยเฉพาะลูกค้าที่ชอบทานกาแฟสด ซึ่งกาแฟสดของเรานั้นเป็นกาแฟอาราบิก้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรียกได้ว่ารสชาติหอมเข้ม กลมกล่อม และเป็นเอกลักษณ์มากๆค่ะ ข้อที่หก ข้อนี้สำคัญมากๆ เพราะราคาแฟรนไชส์ของเรา ราคาเริ่มต้นเพียง เจ็ดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ มีบริการสอนฟรีถึงที่ สำหรับลูกค้าที่สนใจอยากเปิดขาย สามารถเลือกลงทุนได้ตามงบประมาณที่ลูกค้าพึงพอใจได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นชุดเริ่มต้นในราคาเพียง เจ็ดพันเก้าร้อย บาท ชุดนี้เหมาะสำหรับลูกค้าที่อาจจะเคยเปิดร้านหรือเคยขาย แต่ไม่ประสบความสำเร็จ สามารถเลือกซื้อชุดนี้เพื่อ rebranding มาใช้วัดคาเฟ่ของเราได้เลยค่ะ และชุด หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท เรียกได้ว่าเป็นชุดอุปกรณ์พื้นฐาน เหมาะสำหรับลูกค้าต้องการลงทุนน้อยค่ะ อีกหนึ่งแฟรนไชส์ขายดีสำหรับชุดราคา สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท ลูกค้าสามารถเลือกออกแบบตกแต่งร้านได้เอง ชุดนี้เป็นชุดวัตถุดิบอุปกรณ์พร้อมขาย พร้อมทีมงานลงพื้นที่ไปสอนให้ฟรี ไม่มีเก็บค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมค่ะ สำหรับลูกค้าที่ต้องการรูปแบบจากทางแฟรนไชส์สามารถเลือกรับชุดเคาน์เตอร์พร้อมขายในราคา สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทได้เลยค่ะ สำหรับชุดเคาน์เตอร์ใหญ่มาตรฐานในราคา สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท ชุดนี้เรียกได้ว่าขายดีไม่แพ้กันเลยค่ะ และสำหรับลูกค้าที่ต้องการชุดซุ้มใหญ่จัดเต็ม แนะนำชุดซุ้มราคา หกหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท มีทีมช่างมืออาชีพ ติดตั้ง ส่งฟรี พร้อมทีมงานมืออาชีพลงสอนฟรีถึงที่เลยค่ะ สำหรับลูกค้าที่กำลังต้องการแฟรนไชส์และเลือกซื้อแฟรนไชส์ก็อย่าลืมติดต่อมาได้นะคะ ที่สำคัญแฟรนไชส์วัดคาเฟ่ไม่เรียกเก็บค่ารายปี ค่ารายเดือนหรือส่วนแบ่งยอดขายใดๆค่ะ สรุปแบบง่ายๆว่าแฟรนไชส์วัดคาเฟ่ของเรานั้น เข้าถึงกลุ่มคนได้ง่าย มีราคาที่ถูกลงทุนไม่แพง จึงทำให้เหมาะสำหรับคนที่เคยขายมาแล้ว หรือไม่เคยมีประสบการณ์เลย เราก็พร้อมที่จะแนะนำและบอกต่อสอนสูตรทุกอย่าง ด้วยประสบการณ์มากกว่า สิบ ปีค่ะ ลูกค้าทุกท่านมั่นใจได้เลยว่า จะทำให้คุณประสบความสำเร็จ และมีรายได้ที่มั่นคงแน่นอนค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจแฟรนไชส์อย่าลืมติดต่อเข้ามาได้ทุกช่องทางของวัดคาเฟ่นะคะ
All you got to do is move.